กราบสวัสดีครับ คุณพ่อเสี่ยงครับผมเนาะ
สวัสดีครับพ่อเสียงพ่อเสียงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่ะ
พ่อเสียงหรือว่าอาจารย์เสียงครับผม
ครับครับหวัดดีหวัดดีลูกเจะเลื่อนจะเลื่อนลูกหลานเลย
ครับ สาธุสาธุครับ
งวดก่อนกับ37เขาเต็มเต็มน้ำบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
เพราะว่าจะเป็นให้เป็นชุดเต็มก็คือ 397หรือว่า743ถ้าตัดเด่นกับเขาเต็มเต็มแล้วครับผม
ให้คุณพ่อส่ง
อันนี้ผีอันผูกข้อตาย
ผีร้านไส้
ครับ ถือให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับคุณพ่อยกขึ้นมาครับ นี่แหละครับป๊าดถูกคือแน่นอนแต่ครับคุณพ่อ
นี่ครับผมท่านผู้ชม เห็นบ่ครับชัดเจนบ่
สุดยอดเลยเนาะครับ
397 743ตัดเหรียญกับเขาเต็มๆแล้วครับผมทั้งสองชุด
ครับ ครับผมคุณพ่อมาพี่ครับ ฝันดีอีกที่บ่ครับคุณพ่อ
ฝันอยู่เนี่ย
เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันขึ้นต่อกันเลยเรียกว่าว่าฝันต่อ
ครับผม
ต่อก็มา กับเรียกว่าหนึ่งมาฝันต่อฝันต่อวัง มาฝันต่อมือไอ้เรียกออกแล้วมืออื่นมานอนมาฝันต่อเลย
ฝันต่อเลย
ฝันต่อเลยฝันว่าหลานบักนี่ไปตกน้ำตายอยู่ไปตกน้ำตายอยู่แถวหัวใจแม่ ตายวังบ่เหิงได้
โอ้ ครับ
ตายวังช่วงเรียกออกหั่นละวังหลังเรียกออกมาน้อยหนึ่ง
ครับ ครับ
มาตาย มาตายบาดมันตายตกน้ำตายบาดตายมันบาดมาจะนิ้วไปงานศพมันอยู่
ครับ
ไปงานเขาไปไอ้ เขาคือเขายังไว้นะเขาว่าท่านเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหา
โอ้
มาหอดว่าหนาวว่าซั่น
ครับ
มาจมว่าหนาวหนาวว่าซั่นอยากมีผ้ามีแพรอยากหนาวหลายว่าซั่นที่มันตกน้ำมันสิเกี่ยวจังได๋มันว่าหนาว
อืม ครับ
ผู้ลุงว่าซั่นให้ข่อยขอเสื้อแนวว่าซั่นตัวเลยเอาหวยมึงมาแต่ไสว่าซั่น ข่อยหนาวว่าซั่นข่อยตายข่อยตกน้ำตายแต่บ่จักห้วยกูว่าสิงูนำตายบ่ตายว่าซั่นทั้งพ่อใหญ่ว่า
ครับ
ข่อยตกน้ำตายตัวข่อยเอาเสื้อมันข่อยแน่ข่อยสิบอกเด็กจะหรอกว่าซั่น
ครับ
โอ้อยากได้เสื้อผ้า
ไม่ใช่เสื้อผ้าเพิ่นหนาวหลายเย็น
อืม
ครับ
หลาย
เดี๋ยวครับ อันฝันว่าหลานตกน้ำตายหรือตายอีหลีบาดนี้จังมาฝัน
ตายอีหลีได้นี่ตายอีหลีมันบ่บอกห่วยบ่บอก
ตายอีหลีจังมาฝันบาดนี้
มาจากตายอีหลีจังว่าฝัน
คือครับ
มาขอเสื้อผ้า
ครับ
ว่ามันหนาวหลายเย็นหลายว่าซั่น
ครับ
ว่าข่อยสิของข่อยสิ มีของแลกเปลี่ยนดอกข่อยสิบอกเรียกเจ้า ข่อยแน่ข่อยขอเสื้อผ้าแน่ว่าซั่นข่อยหนาวหลายว่าซั่น
อืม ครับ เดี๋ยวบัด
บอกไหนมึงจะมาหาตั๋วก็ได้ว่าซั่นบ่ตั๋วหรอกข่อยสิบอกเจ้าว่าซั่น
ครับ ครับ
ตัวไหนล่ะทั้งพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
611เด้อพ่อใหญ่ซื้อเอา611สองตัวนี่มึงเอาทั้งหลังทั้งหัวนี่กูเบิ่งว่าซั่น93กับ611กับ93ซื้อรถว่าซั่น
ครับ
คันถูกแล้วเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหาข่อยนี่เด้อว่าซั่น มึงอย่าตั๋วกูได้คันกูตั๋วบ่ได้ได้ตัวพ่อใหญ่ว่าก็เรียกหูเมื่อมา
ครับ ครับ
หัวมากเลยมานอนคิดมาเว้าก็ไม่ออกวะ มื้อมาเฮาก็ไปซื้อมาไว้ในเด็กม่วนนี่ เขาไปซื้อไว้สองตัวสองใบซื้อมาแล้ว
ลอตเตอรี่ อื ม ซื้อมาตัวไหนล่ะครับคุณพ่อ
ซื้อเอา611เนี่ยทั้งปลายมัน
โอ้611 93ได้แล้วบ่ครับ
93อะไรย่างละใบนี่ดอก
โอ้ยางละใบเลยสองใบ
ย่างละใบ
ครับมา
ต้องฟังมึงมาฝันอีกเบิ่งจักมือสองมือก็มันดีเป็นนำมันอีก
ครับ นำอีกเลย
หวยนำมันเดี๋ยวมันฝันครับพอดูมันบ่บอกครับบอกแม่บ่รู้แม่
ครับ เพราะว่างวดมาหันกับมีโชคเนาะครับเนาะ
ครับครับ
บาดนี้ขอโทษขออภัยครับหลานที่แม่นหลานอยู่บ่ที่ผูกคอตายวังบอกเลขแม่นนะครับ
แม่นหลานผูกคอตายบางบอกว่าไอ้
จังได๋ก็เรื่องจริงอีก
397กับไอ้730น่ะหลานคือกันเนี่ยก็ได้มันผูกคอตายจังมัน
ตายอีหลีเลย
ตาย
โอ
ผูกค้อตายแต่ข้างเฮือน
ยคือคักแต่บาดนี้ แสดงความเสียใจนำหลาย
คนอายุ40ปีเรียกว่ามัน44นี่คือบอกกันน่ะ
ๆอืม ครับ
แต่ว่าบอกเด็กตัวนี้จังว่าบาดนี้มาคนก็อยู่โซนเดียวกันน่ะหมอนี่ก็ได้หมอผูหมอตายตกน้ำตายนี่ได้
ผูกคอตายอายุจักปีละบาดนี้ครับ
16ปีหมอนี่
อายุ16ปีเข้ากันจับกันเลย
อายุ 16ปีมันเข้ากับ611เป๊ะเลย
ครับอืม
จังว่ามันเข้ากันพอดี
ครับพอเทือง
ครับผู้ตกน้ำตาย
ครับผม
ผู้ตกน้ำตายอายุ16 ปีเด้อครับท่านผู้ชม
อายุ 16 ปี อายุ16ปีหมอนี่
อายุก็อยู่ในตัวเลขนี่แหละครับ
ก็อยู่ในตัวเลขตัดเอาคือเก่า
นะเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวแต่มันถือกับไอ้611ก็มันบอกก็อายุมันแท้ว่า
ครับ
ก็ตัดอยู่ในหันคือเก่านะบ่าวแอมเนาะ
แม่ก็ตัดเอาสั่นเนี่ย
ครับผมแม่นครับพอเทือง
หมุนเอา
ครับ
แม่น
มันก็เป็นเลข1661อยู่แล้วครับผม
นี่ล่ะ ครับ
ถ้าตัดเลนมันบ่หลายตัวเด้
อันน่ะ เอาเสียว 616 6 611เสีย116เอาขับกันอย่างนั้น
เป็นเด็กหกนี่เป็นเด็กเก้าก็ได้เนาะครับเนาะ
ก็บ่แน่อาจจะออกเป็นเลขเก้าก็บ่รู้เพราะมันเลขตัวเดียวกันเพียงแต่กลับหัวกลับท้าย
ครับ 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 สุดยอดเลยครับพอเสี่ยง
ก็เท่านี้แหล้วลูกหลานไอ้ฝันคันคือฝันเป็นแต่เป็นเด็กเป็นเบอร์กับตัวนี้ล่ะ
ครับ นี่ล่ะพอเที่ยงเนาะ
แม่นครับผม
จังไหนอีกภาพบาทนี่ครับผม FC ตัวเลขของอาจารย์เสี่ยงครับหรือว่าพ่อเสี่ยงพระเอกหมอลำใหญ่ครับ FC เนาะร้องเพลงกระมวลได้ครับนี่แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยสำบายเจ็บคอบ่ครับโอ้นั่นเพิ่นเจ็บคอครับ FC เนาะบอกเลขแม่นครับให้ด้วยต่องวดครับ611 611ครับเลข2ตัวนี่9393ครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อเสี่ยงครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ